ไอ้เผื่ออีถึงเนี่ยก๋วยเตี๋ยวกระทายบอก
ใหญ่
เออ
แล้วมาทายยังโพสน่ะติดเอ้ยน่ะแดงมาแปบอยู่มันนะกะ
<laughs> มีเห็นหน้าด้วย
เปิ้ลความมีเห็นเปิ้ลเห็น
เออว่านี่
มีเห็นมีเห็นเธอเนี่ยนะมีเห็น่
หน้าใหญ
กระส่อบไป
ปะเจอ
อ่ะปรุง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  <laughs> ชิมหรือยังก่อนปรุง
ว่ะ ขนมเจ้า
เจ้าน่ะได้
ชิมดูไม่เห็นหน้ารับรอง
อันนั้นน่ะ
เอาเผ็ดก่อนไหม
อันผู้สาว
หรือว่าปรุงก่อน
ตู้นั่น
อืม
รถ
เอาส่ง
เออดีนะ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เอามา
สามสิบบาท
อะไรก็โพสตลอด
เขา
เยอะไปเห็นแต่เมื่อสามสิบบาทนะโซนเราได้ก็
ยาวนั่น
เอา
ดุไปเลยสุดพร้อมร้านอันอยู่โซนสาธารณะนั่นน่ะ
เล้งนะมา ต้มเล้งบอหรือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนั่น
เบอร์โอเค ปรุงปรุงปรุง
เนี่ยแต่มันก็เงินขนมให้เขา
ช่วยอีกก่อน
เซ็นกับสองบาทโอ้ยโอ้ย
น้ำตาลนิดนึงให้หวานมาแล้ว
ไม่ฮะไอ้เจ้าน้อยก็เอาเงินขนมลูกมันคืนแล้ว
น้ำส้ม
เออตื่นก็บอก
อีเตอีตัน อีตัน เติบแล้วเนาะลูกมันก็อยู่มหนึ่งใช่ปะ สาวแล้วนะลูกมันอยู่มหนึ่งกับคนบางใหญ่คนใหญ่ เอาอัน เอาขนมลูกสาวแล้วพอเราได้ไปแจ้งลูกเพอ
พอละ
หรือลูกเพอได้แจ้งลูกเพอบอก
ชิมมือสักก่อนนะ
โอ
โต๊ะระว่างหรือโต๊ะจาน
้น่ากิน
โต๊ะ
รุ่น
ความสามารถพิเศษ
จานแหละ
บักต้นกับรุ่นอีนางเลย
สามารถปรุงก๋วยเตี๋ยวที่ อร่อยให้ไม่อร่อยได้ ชิมดูก่อน
อีกตีบ่
จางค่ะ
เก่งคำขอ
โอเคว่ะ
พ่อ
เสียบนะ
เสียบไม่เสียบก็กินรส ปรุงปรุงเขาจนเสียรสได้ความสามารถนะ
ปรุงของค่อยบ้าง
มือกันเนี่ยคนต้นพัดแต่ว่า
มือกับเตะเตะ